เห็นเงียบๆไม่อยู่เฉย กระติกจัดการตัวป่วนให้เกลียดชัง กรรชัยสะดุ้งมีถามใครบ้าง จากประเด็นร้อนคดีของแตงโม ซึ่งทางด้านอดีตผู้จัดการเพื่อนสนิทกระติก ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตกเรือเสียชีวิตของแตงโมด้วย ได้ออกมาสารภาพว่าให้การเท็จ ซึ่งล่าสุดทางด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัย ได้คุยกับกระติกในรายการโหนกระแส โดยหนุ่มกรรชัยถามกระติกว่ากำลังมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะมีการฟ้องร้องบุคคล สองถึงสาม คน และอาจจะถึง สี่ คนที่พูดพาดพิงทำให้กระติกเสื่อมเสีย หรือพูดในข้อความอันเป็นเท็จ และทำให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง เมื่อถามว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง กระติกตอบว่าก็อยากจะพูดรวมๆในภาพกว้างว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น แต่ถ้าความคิดเห็นนั้นทำให้คนอื่นเสียหาย ไปทำร้ายไปบิดเบือน ทำให้คนเข้าใจผิด หรือปลุกปั่น ทำให้คนเกิดความเกลียดชังเรา มันก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ใครพูดอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเอง แต่ประชาชนทั่วไป เราเข้าใจว่าคุณรักโม และมีอารมณ์ร่วมกับข่าว อาจจะเข้าใจไปต่างๆนานา ถูกบ้างผิดบ้าง มาคอมเมนต์อะไรถึงเรา อันนี้โอเคเข้าใจได้ไม่ว่ากัน ด้านหนุ่มกรรชัยรีบบอกต่อว่า เดี๋ยวนะ พูดว่าตัวปั่นพี่สะดุ้งเลยนะ ไม่ได้หมายถึงพี่ใช่ไหม กระติกตอบว่าไม่ใช่ค่ะพี่ หนุ่มกรรชัยถามต่อว่า คุณพูดถึงหมอของขวัญหรือเปล่า หรือแอนนา หรือฮิปโปหรือเปล่า คุณจะฟ้องพวกเขาหรือเปล่า ผมถามตรงๆเลย ด้านกระติกเผยต่อว่า เธอไม่ได้พาดพิงถึงใคร ขอทิ้งคำพูดไว้แค่นี้ ใครพูดอะไรไว้ ก็จงรับผลจากการกระทำเหล่านั้น รับกรรมกับสิ่งที่พูดไปค่ะ ปรึกษากับที่ปรึกษาทางกฎหมายแล้วกระติกกล่าวว่าดำเนินเรื่องไปแล้วส่วนหนึ่ง เห็นเงียบๆอย่างนี้ หนูไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะ หนูไม่ได้เก็บตัวอยู่บ้านนะ ใช้ชีวิตปกติ คุยทนาย อะไรที่ทำได้ก็ทำ เจ้าหน้าที่เรียกไปก็ไป รับส่งลูกที่โรงเรียน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ